ครับวันนี้พี่ติพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Ducati Monster แปดสองหนึ่ง Performance ครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมรีบมาชมมาเลยครับมาฮะเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา มาครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงครับหัวโช้คสวยนะครับต้องบอกว่ามีรอยขัดรอยสลิดบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานแผงคอบนเดิมสวยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอต่างๆเนี่ยก็มีเดินบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานนะฮะปลอกแฮนด์เดิมครับกระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอบุกมันเบรกสวยใสครับสีไม่มีลอกล่อนประกับคันเร่งตัวสนต่างๆเนี่ยไม่มีเรือนรางกุญแจนะครับให้มาครบสองดอก สีถังเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เดิมสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้และน็อตสีทองสวยนะฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังแต่งจาก Ducati Performance ก็มีมาให้ด้วยตัวถังเนี่ยแทบไม่มีรอยขนแมวเลยครับไม่มีบุบรักยิ้มเบาะนั่งเนี่ยคนเป็นหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับฝาครอบเบาะหลังมาให้ด้วยที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีรอย นะฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับต้องบอกว่าโอ้โหแทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งจาก Ducati Performance นะครับกระบอกโช้คสวยครับไม่มีบุบด้านข้างนะฮะแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับต้องบอกว่าคันนี้ เป็นยางต้องบอกว่าเบิกใหม่สภาพอยู่ที่ประมาณมาเลยครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบเต็มฮะขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับคันนี้มาพร้อมกับกันล้มล้อหน้าแต่งจาก Evotech คาลิปเปอร์เดิมสวยครับจาก Brembo นะฮะการหม้อน้ำแต่งครับจาก อี ซี เอ็ม นี่ของแต่งจัดเต็มครับมาดูคอท่อหน่อยนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้าง เฟรมเดิมสวยครับนี่ไม่มีรอยนะครับคันนี้ได้กันล้มด้านข้างแต่งนะครับจาก Evotech นะฮะ กาท่อแต่งนะครับเป็นคาร์บอนแท้สำหรับรุ่น Performance ครับแข้งเครื่องด้านขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวายางเต็มครับขาเหยียบหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมท่อแต่งจาก Termignoni ครับของแท้เบิกศูนย์ครับมา อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีครับผมไม่มีสะดุดแน่นอน โอ้โหมาครับสวิงอาร์มด้านขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานกันล้มล้อหลังแต่งจาก Evotech จานเบรกด้านหลังครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับจาก Pirelli Rosso ทู อันนี้สภาพยางหลังให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ท้ายสั้นแต่งครับจากเพอร์ Ducati Performance รวมถึงไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเช่นเดียวกันครับศูนย์ตรงไม่มีแบบอ่าไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาฮะฝั่งซ้ายครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์นะครับกันล้มล้อหลังแต่งนะฮะจาก Evotech นะฮะถึงอาร์มด้านซ้ายครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าด้านซ้ายครับยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข็งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับนี่ฮะเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแตะนะครับนะฮะ <coughs> กาดปั๊มน้ำเดิมสวยครับจาก Ducati Performance นะฮะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะเฟรมเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เฟรมครบทุกตำแหน่งนะฮะสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลยกันล้มด้านข้างแต่งจาก Evotech ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ แห้งใสครับตามมาตาย Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสด้านขวาครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นสองพัน บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับถ้าคุณมองหา Ducati แปดสองหนึ่ง Performance บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับสภาพสวยเหมือนใหม่ครับที่สำคัญ ราคาเบาๆนะฮะแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ